นะยังมีแบบนี้อีกเยอะ อันนี้จากทั้งตัวเลยค่ะ ดำๆนั้นน่ะ คือที่มันเรามีตามมือตามขาตามอะไรที่มันเป็นแผลดำๆอันนี้เขาเรียกว่า under ผิวหนัง อยู่อยู่ under the skin ใช่ไหมคะเดี๋ยวจะที่แต่ว่ากลิ่นยังแรงอยู่ถึงไงนี้มันอยู่ยังมีอีกเยอะอาจารย์เซเว่น Have the big bigger one ไหมเห็นไหม Today all bigger one นี่ดิ today all the bigger one ใช่ไหม all the bigger one not open the bucket ก็ can see all body
All body.
yes
พระเมธี
พระอาจารย์เมธีอยู่ไหนพระอาจารย์เมธีระวังจะเป็นมะเร็ง เป็นแน่นอน เชื่อหนูดิ
เป็นหรือยัง
คือยังมีเหมือนเดิมเห็นไหม ยังมีฟองขาวๆอย่างนี้นั่นหนูอยากถามว่าพระอาจารย์น่ะฉัน three in one product เยอะไหม
กาแฟ three in one เคยฉันแต่ก่อนฉันมาก
เนี่ยค่ะ นี่คือ three in one product อยู่ในนี้ค่ะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าน้ำมันปาล์มที่เขาที่เขาใส่ลงไปให้เป็นผงของแบบขาวๆอ่ะเพราะนั้นอันเนี้ยมันมาอยู่ในพอเราเห็นทุกถังแบบนี้ต่อกันมาสามสามสามถังเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่ากินอะไรลงไปเพราะฉะนั้น three in one ต้องเลิกอ่านี่เนี่ยนี่คือไขไขมันเขาเรียกว่าไขมันพอกตามผนังหน้าท้อง
ต้องภาษาอังกฤษ
อ่า the the fatty body around the stomach area. That's why if you have a lot in the future, you can have the colon cancer. Today lighter ใช่ไหม
Yes, much.
Uh, no, walk no pain anymore.
No.
Shoulder not block.
No.
Right?
Much
Eye clear.
Clear.
สาธุ very good.
เนี่ยใครคะอ่าพระอาจารย์วันนี้ก็คือตับแข็ง this one the liver cirrhosis.
Ah.
Uh, this one the liver cirrhosis. When the liver cirrhosis like this and have the cancer cell, right? The cancer cell. That mean today we clean in the liver that have the back pain, the bone is pain, that is better.
Yeah,
Uh, yeah, better.
Right.
No oil, see? No oil.
Better now, better now.
No oil. พระอาจารย์กลางดำอีกแน่เลยอ่ะพระอาจารย์กลางดูนี่นะพระอาจารย์กลางชอบฉันของทอดใช่ไหม นี่เขาเรียกว่าน้ำมันเลว น้ำมันเลวที่คือเข้าใจอย่างนี้นะคะว่าอาหารที่เราทอดไปทุกชนิด เราไม่สามารถเอาน้ำมันที่อยู่ในที่มันที่เนื้อเนื้อที่เรากินเข้าไปอ่ะน้ำมันตอนนั้นมันจะไม่ขี้ออกมาได้เลย อันนี้เรากำลังมาล้างน้ำมันที่มันอยู่ในอาหารพวกนั้นนะออกว่ามันจะอยู่ตามข้อตามกระดูกทำให้เจลในในข้อในกระดูกเนี้ยมันทำงานไม่ดีพระอาจารย์ก็เลยปวดเนื้อปวดตัวปวดจะตาย ไม่ใช่เพราะจะแบกปูนอย่างเดียว มันมาจากไขข้อไม่ดี ได้ไหมพระนัทเขียวเขียวอีกเยอะไหมเลือดออกทางก้นเหรอ
ใช่
อ่ะเลือดไหลน่าจะมีน่าจะมีเป็นลิ่มออกมาเดี๋ยวนะน่าจะมีเป็นลิ่มเลือดออกมา
นี่สีดวง นี่สีดวงอาจารย์
ใช่ฤทธิ์สีดวงต้องต้อง น่าจะต้องหยุดนะวันนี้
อ๋อหยุด
แต่มาก็นี่ที่ดูฉัน
หยุดหยุดค่ะต้องต้องหยุด
ฉันก็ต้องทนแทนได้ไหม
อ่าต้องต้องหยุดค่ะวันนี้ต้องหยุดแล้วก็แล้วก็ต้องไปหายาเหน็บละต้องใช้ยาเหน็บเพราะว่าดีริมริมเลือดยังไม่ออกนี่มันหยดมาเฉยๆน่าจะไม่หยุด หยุดแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์ฉันอาหารนะบอก พระอาจารย์สังคม
Yes, ma'am.
พระอาจารย์สังคม นี่ดีนะว่าเป็นคนที่เดินเยอะนะเป็นคนที่เดินเป็นคนที่ออกกำลังกายเพราะว่าไขมันตัวนี้มันกำลังทำให้ตับแข็งแล้วฟองตัวนี้ที่มันขึ้นมามันกำลังบอกให้เรารู้ว่าต่อไปต่อมลูกหมากจะเป็นปัญหา
Yes, ma'am. ครับ ครับแม่ อ๋อ
เนี่ยนี่คือมาจากต่อมลูกหมากนี่มาจากต่อมลูกหมาก
What we going to do แม่ แล้วจะทำยังไงต่อ
อ่า ก็อย่าอย่าฉันเยอะนะ
อย่าฉันเยอะ
นี่ขององค์ไหนองค์องค์นี้องค์นี้ลงมาในชักโครกมั่งหรือเปล่า
Thank you.
ครับตัวนี้
ฮะไม่ใช่ถังนี้ถังสองใช่ไหม
ถ่ายน้อยถ่ายน้อย
ถ่ายน้อยเหรออันนี้เขาเรียกว่าอันนี้ถังสองอ่ะไม่ใช่ถังแรกเมื่อวานหนูตรวจไปแล้วหนหนึ่งหนูจำได้นี่หนูจำแม่จำได้หมดทุกอย่างเลยสมชาย
ทางสอง อันนี้อันนี้สองนี่สาม
จำได้ทุกกระบวนการเลยนะเพราะนั้นตัวนี้อันนี้เขาเรียกว่าโรคด่างขาวเนี่ยน่าจะเป็นมาเป็นยี่สิบปีแล้วใช่ไหม
ปีสองห้าสี่แปด ที่ป่าต้นจุฬา
สี่แปดอ่าเขาเรียกนี่เขาเรียกว่าเม็ดสีผิวอ่ะ อ่าแต่ต้องมีพันธุกรรม ไม่ได้มีไม่ได้มีในบ้านไม่ได้มีท่านคนเดียว ต้องมีพันธุกรรมต้องไปดูยาวๆอ่า
น่าจะเป็นญาติแต่ในบ้านไม่มีพี่น้องไม่มี
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าโรคด่างขาวคือคือมาจากไขมันในตัวแล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีแต่นี่ดีกว่ากลายเป็นสะเก็ดเงินนะ อันอ่าถ้าเป็นสะเก็ดเงินอ่ะมันจะผิวหนังมันจะเปื่อยยุ่ยเน่าแต่เนี้ยคือเขาเรียกเม็ดสีไม่ทำงานนะคะ
สาธ
แล้วก็ยังมีคอเลสเตอรอลอยู่ด้วยนะ
ุ
นี่ของใครอะพระมนัส อ่ะดูชิ้นใหญ่ๆให้ดูชิ้นใหญ่ๆนะคะ
อือหือชิ้นใหญ่
อันนี้ ชิ้นใหญ่ๆตัวนี้มันมา body form ที่ลำไส้ใหญ่ จริงๆแล้วมันออกมาจากตรงไหนรู้ไหมมันออกมาจากในกะโหลกศีรษะ
อือหื
นะฮะมันไม่ได้ออกมาจากเป็นชิ้นอย่างนี้เลยมันมาเป็นชิ้นเล็กๆเองหมอเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมันก็มารวมอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ให้เรารู้ว่าอ๋อพระอาจารย์อ่ะลำส่วนของลำไส้ใหญ่อ่ะดี
อ
นะแต่ลำไส้เล็กอ่ะไม่ดี นะคะ
แล้วออกมาจากสมองเป็นอะไรเป็น
อ่าก็ตัวที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ตัวที่ทำให้เกิดไมเกรนตัวที่ทำให้เกิดเป็นอัลไซเมอร์ในอนาคตทางนี้ไม่สวยเลย
อ่า
ของใครคะ
ของพระเจต
อ่าพระเจตคือออกดีมากอันนี้เขาเรียกว่าออกดีมาก
อืมอืม
พระเจตรู้ไหมว่าเวลาที่ใจสั่งกายตามพระเจตอาจจะเข้าใจหลักสูตรนี้ได้มากเลย นะนะที่หนูได้ยินหลวงพ่อบอกท่านเข้าใจว่าเออท่านมาทำอะไรแล้วท่านต้องได้อะไร
อืม
ตอนนี้พอท่านเข้าใจอย่างนี้ปั๊บอะมาเกิดใจสั่งกายตามมันก็เรียกก็เรียกว่าออกมาทั้งตัวส่วนตัวที่จะเป็นปัญหาที่จะไปอนาคตนี่คือต่อมลูกหมากผู้ชายทุกคนมีอย่างนี้ถ้าออกมาอย่างนี้ได้ก็คือโอเค
อืม อ๋อโอเค
ค่ะออกมาอย่างนี้ได้ก็
ได้ครับขอบคุณ
ตอนเด็กๆต้องนมเยอะ
<laughs> ชอบกินนมนี่แต่ไม่ดี
อนัทชัย ภูมิแพ้ค่ะภูมิแพ้น่า